Cover dance คือการเต้นเลียนแบบศิลปินต่างๆ รวมไปถึงการแต่งกาย การลิปซิงค์ต่างๆ ให้สมจริงคล้ายต้นฉบับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินต่างชาติ อเมริกา ญี่ปุ่น และเกาหลี แต่ในประเทศไทยจะมีการเต้น cover ศิลปินเกาหลีและญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่ ในประเทศไทยปัจจุบันมีการรับวัฒนธรรมของต่างประเทศมามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งวัยรุ่นเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่ได้รับวัฒนธรรมนั้นๆ นั่นก็คือ cover dance
รู้จักค่ะ
อ๋อรู้จักค่ะ cover dance
รู้จักค่ะ
น้องคิด
ก็รู้จักค่ะ
รู้จักรู้จัก
ค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักครับ เพราะว่าพี่ฟังสามช่าครับ
ไม่รู้จักอะครับ เพราะว่าปกติพี่ฟังแบบแนวเพลงพวกสกาเรเก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นการเต้นตามท่าที่เขาคิดไว้หรือเปล่าคะเหมือนท่าของพวกบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
ใน cover dance คืออะไร
ก็เป็นแบบว่าที่เขามาเต้น cover ตามเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วไงต่อ
เป็นการเต้นตามแบบศิลปินที่ตัวเองชอบอะค่ะ
เต้นมั้ง
เต้นแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยสากล
ก็เป็นการเต้นเลียนแบบศิลปินเกาหลีครับ เหมือนเป็นการแสดงความสามารถครับ
ก็ cover dance ก็คือเป็นการเต้น cover ของศิลปินตัวอย่างต้นแบบค่ะให้เหมือนกับที่เขาเต้นเอาไว้ ค่ะประมาณนี้เพราะพี่เองพี่ก็เต้นอยู่เหมือนกัน
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เก่งเต้นเก่งให้เด็ก
มันก็โอเคนะ ระดับหนึ่งคือวัยรุ่นได้มีการแสดงออกนึกออกปะ แต่ว่าจะแสดงออกในรูปแบบไหนแค่นั้นเองแต่ว่าก็คือก๊อปเกาหลีก็ไม่ได้เสียหายกับประเทศเพื่อนบ้านเรานะ
ก็สมัยนี้ก็เด็กไทยนะคะ ก็นิยมไปเต้นกันเยอะค่ะ ก็มีความเห็นว่าทำไมไม่อนุรักษ์รำไทยหรือมาหันมาเห็นวัฒนธรรมไทยสำคัญกว่า
พี่รู้จักแต่รำไทย พี่รักวัฒนธรรมไทย
ลำช่วยลำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ มันไม่ถึงอารมณ์
ขอบคุณค่ะ
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 나나나나. 누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 나나나.